สวัสดีครับวันนี้มาอยู่เกม ฟีฟ่าออนไลน์3 ครับก็มีการอัพ patch ใหม่ครับเอานักเตะไทยเข้ามานะครับ เพิ่งเปิดเซิร์ฟประมาณ 11:30 นนะ ก็เข้ามาเลย เราไปดูกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่มั่ง มา เมื่อกี้เข้าเป็นรูป3คนอะซิโก้ตะวัน แล้วก็อีกคน จำชื่อไม่ได้ ก็มีนักเตะไทยมา11คน มาดูกัน มา ดูที่ตลาดก่อน นักเตะไทย อันนี้ปะ ไม่ใช่ อ๋อนี่ไง16ไทยแลนด์ มี11คนเลย ก็มีธีราทร โอ้หล่อเลย stat ใช้ได้นะ แนะนำให้ใช้บวก5ผมว่านะกำลังดีเลยบวก5แต่มันก็แค่100เดียวอะ แต่ถ้า full team 11คนมันก็บวกอีก3ใช่ปะ ก็โอเคอะ ชนาทิพย์160เองเฮ้ย skill 5ดาวเลยนะ เหมือนเมสซี่เลยอะตำแหน่งอะ RW กลางกองกลางลึกก็ได้ แล้ว CF หน้าต่ำเหมือนเมสซี่เลย แล้วชนะบูล เซนเตอร์ของทีมชาติไทยเรานะครับ กลางรับก็ได้ แล้วก็มี อะไรใหม่ๆอีกเหรอ กิจกรรมปะ กิจกรรมก็ไม่มีอะไรนะ ก็เหมือนเดิม ไปดูดิเพื่อมี ของขวัญ อ๋อไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมลองเล่นสักตาดีว่ามัน จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง เซิร์ฟเพิ่งเปิด นะครับ เขาว่ามันจะเกมเร็วขึ้น ความอึดนักเตะน้อย แบบลดน้อยลดช้า ก็จะไปดูกัน โกนี่กากขึ้น เขาว่าแบบเกมเหมือนตอน engine เก่าเลยอะแล้วก็กดปั่นอะได้ดี ไอ้พวกเมสซี่อะไรเงี้ย ราคาขึ้นแน่ผมว่า มันจะเป็นตัวที่คล่อง มันเกมเร็วอะใช้ตัวคล่อง น่าเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เพิ่ง11:30นะ เซิร์ฟเปิดผมก็เข้ามาเลย มา เนี่ยการจ่ายบอลดูง่ายขึ้นนะ มันดูคล่องเดียว เอ้า เฮ้ยเวลาการส่งเนี่ยมันดูง่ายขึ้นอ่ะ อ้าว อึ๊บสกัดได้ เฮ้ยดิเกมมัน ไหลไปลื่นมากอะ เอ้าโถ อุ้ยเกมเร็วมากเลยอ่ะ ตัดได้ นะจังหวะเดียวนะ เอ้าโถ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้า จำ ฟ้าละ อะไรของมันเนาะ มาบุกมาเลย เปิดดิ กัดได้นะ ครับเปิดมา อุ้ยเกือบ นี่ครับเตรียมสวนกลับ ใส่เล่นยากไปหน่อย เออ <laughs> สกัดได้ไงวะ รูปเกมเร็วมากนะจากการ เปิดไป เรียบร้อยครับ โรนลโดผมก็เพิ่งรีวิวไปนะก็คลิปที่แล้วอ่ะก็ไปดูกันได้ เกมไวมากเหมือน engine เก่าเลย engine แรกๆของฟีฟ่าเลยอ่ะ แต่โยกไม่น่าเหมือนเดิมมั้ง อุ๊ยโล่งเลย เอาบัวเต็งตัดได้ มา อุ๊ยหูเนี่ยมันเล่นแบบตามน้ำได้เลยนะ engine ที่แล้วอะว่าจะง้างยิงอะไรเงี้ยกองหลังก็สกัดทันแหละ ไปโรนลโด ยิงโอ้โห หมดเวลาดิ เพราะว่าอะไรเวลาหมดเวลามันจะแบบเปลี่ยนมั้งอะ แบบเหมือนจริงเลยอะไรเงี้ย ต่อบอลแบบเหมือนแบบบาซ่าได้ต่อจังหวะเดียว แต่ผมยังไม่ค่อยเข้าแบบปรับตัวแป๊บเดียวก็น่าจะเข้า อะไรเข้าได้แล้วอะ อู้ <laughs> ไอ้เหี้ย อู้ เกือบไอ้สัส มา กระชาก นั่นแหละ เกมสวนกลับนี้ถือว่าใช้ได้เลย เกมเร็วอยู่แล้ว เมื่อกี้ก็กดสปินเนตไปกด Z กด Z ก็ดี ตัดได้ ไปหลุดแล้ว เอา <laughs> เมื่อกี้จะซีดานเทิร์น กดไม่ติดเขามีการหยุดนะ โมเมนตัม ก็ นักเตะไทย ผมว่าราคาประมาณ10 กว่าล้านนะ ที่ฟีฟ่าในเพจฟีฟ่ามันโพสอะราคา10 กว่าล้าน แต่ผมว่ามันต้องขึ้นอีกอะ บวก5เนี่ยกำลังดีเลย เอาไปเล่นแรงได้ เอ้าไม่หยุดอะไรตอนนี้วะ เนี่ยมันเป็นเงี้ย เนี่ยโอ้โห นกกระเรียง เนี่ยคนดูว่าน่าจะรู้สึกได้นะว่าเกมมันเร็วขึ้นมากเลย มา อยากเกมไม่มีอะไรก็ทำให้ไม่มีอะไรนะ โดนตีเสมอนี่งานงอกเลย ไป หาจังหวะก่อน เอ้า ตัดได้ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โหยิงในต้าหลุดแล้วเมื่อกี้ มาตัวนี้ ค่อยๆค่อยๆใจเย็น ค่อยๆเซตเกมล้ำ ค่อยๆค่อยๆ โถู ปล่อย มาโรนัลโดมาแล้ว ล็อกไปหนึ่งจังหวะ โอ้โห เซฟได้ ดูลูกเด่นมุมกันว่ามันจะง่ายขึ้นหรือเปล่า เอ้าโถู เปิดใจโกไปหน่อยนะ ไปเลย คุยได้อยู่แล้ว ส่งมาได้นะ คานาวาโร่นี่ดีนะ เป็นกองหลังที่ ตัวเตี้ยแต่แม่งกระโดดเขาสูงอ่ะ มาแล้วโรนัลโด ยิง ลูกเปิดทะลุช่องนี้ก็ยังได้อยู่นะ โรนัลโดนี่ความแข็งแกร่งก็พอประมาณ แต่ยิงโคตรคม <laughs> ก็เดี๋ยวก็จบละ ไปพอดิ อีกสักตาไหมไม่เอาเดี๋ยวคลิปมันนานก็ เดี๋ยวไปดูอะไรนิดหน่อยนะ เพราะมันอัปเดตอะไรมั่ง เดี๋ยวปิดเสียงเพลงก่อน ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ก็มีนักเตะไทย เข้ามาใช่ปะ แล้วก็อัปเดตจาก การแบบเกมเร็วอะไรเงี้ย ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดหรือกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย